Hey, Brian. What's up, my brother? Good to see you.
Aloha koaloha
เหนื่อยกับรายการนี้มากเลย
สังเกตว่าเสื้อไม่ได้เปลี่ยน
สิงโตชุดเดิมอ่ะ
ได้ไหม
จิกสักจิกสักหมดเลยได้ไหมอะ ตอนนี้เขากำลังจะรับประทานอาหารกันนะคะ อืม น่าทานทุกอย่างเลยนี่เป็นกับข้าวนะคะ
Sand it off pretty much, just, you know, like so. Um,
เป็นวัสดุ เอ้ย เฮ้ย เราก็จะทำการเช็ดอูคูเลเล่ของเรา จะได้มีความเงา
It's okay.
ได้มาแล้ว
The beginning of the process, you cut pretty much here. You cut the, the block into thinner pieces. Yeah. Um, you guys want to
ว้าว
Here, pretty much the base.
โอ้
So what do you guys?
สักตัวไหมครับคุณสิงโตนำโชค หลังจากที่ tour โรงงานเสร็จปุ๊บนะคะ ที่นี่เขาก็มีมินิคอนเสิร์ตแบบโชว์ให้เราดูแหละนี่ น่ารักมากมาทั้งบ้านเลย
Did you enjoy the tour?
Yes.
Great. Love will always be koaloha. Memory that time will not erase. A hui hou me ke aloha until we meet again.
ไอ้คันข้างหลังเนี่ยมีเขาอ่ะ เออ ให้มาพี่ดูหน่อย
เล่นกล้องด้วยอะสิ
ไปร้านไอแซคครับผมไปร้านอูคูเลเล่ชื่ออูแกลบนะฮะ
เขาจะตกใจไหมที่เรามาจริงจังกันขนาดนี้ อ๋อ ไอแซคเราเจอกันแล้วจ้า Hi
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ช่วยร้องหน่อยดิ ของเขาดีจริงๆ เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านอูคูเลเล่อีกร้านหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงร้านอูคูเลเล่อีกร้านหนึ่งแล้วนะคะโอ้โห ที่นี่นะคะมีอูคูเลเล่เพียบเลยเยอะกว่าร้านเมื่อกี้อีก โอ้ยสุดยอด เขาเหมือนกันนะคะแต่พอดีว่าคนเยอะมาก โอ้ยเยอะมากๆอ่ะ ที่สุดเลย และนี่ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ๆนะคะจากสนุกที่มีบางส่วนที่สนุกเอามาให้ Apple ได้ใส่ขึ้นเวทีด้วยโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะใส่สบายด้วยถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองซื้อหาไปใส่กันได้นะคะ นี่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 เลยนี่นี่เลย คู่นี้เลยนี่ ออกเดินทางเที่ยวไปสบายสบายถ้ามีเธอไปด้วยกัน